รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก ชาร์ปกรุงไทยการไฟฟ้า สู่สำเร็จของชีวิตทันสมัย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย โสมเกาหลีตังกุยจับ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต ของกินถูกปากของฝากถูกใจ ร้านแม่กิมลัง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะห่างหายกันไปหนึ่งสัปดาห์เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นช่วงปีใหม่ใครยังไม่ได้สะสางอะไรภายในปีเก่านะคะรีบสะสางกันซะเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้ฉลองเทศกาลปีใหม่กันอย่างมีความสุขไงล่ะคะแต่ไม่ว่าจะเป็นต้นปีกลางปีหรือว่าปลายปีนะคะรายการของเราก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำละค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้มาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวดีๆเรื่องแรกกับช่วง Blue Society กันก่อนเลยค่ะผ่านมาตลอดทั้งสัปดาห์มีใครมีเรื่องเครียดบ้างหรือเปล่าคะถ้าเครียดเนี่ยก็ปล่อยวางซะค่ะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยรายการของเราก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆมาฝากกันด้วยนะคะเป็นกิจกรรมที่จะทำให้คุณเนี่ยได้พักทั้งกายทั้งใจด้วยละค่ะจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย หกสิบ ปีแห่งคุณภาพ หกสิบ ปีแห่งความภาคภูมิใจ บริษัทยานภัณฑ์จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาสได้ขับรถผ่านมาทางถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ท่านผู้ชมจะได้มีโอกาสเห็นหลวงพ่อองค์ใหญ่ที่อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับ ใช่แล้วครับ เราอยู่ที่วัดเขาดินที่ฉะเชิงเทรานี่แหละครับ วันนี้รายการของเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปชมกิจกรรมดีๆมากมายที่วัดเขาดินแห่งนี้
มาแล้วต้องมาอีกกันจริงๆเลยนะครับสำหรับวัดเขาดินแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันที่ทางวัดมีการจัดงานจัดกิจกรรมหรือแม้กระทั่งวันหยุดสุดสัปดาห์วันเสาร์อาทิตย์ที่วัดแห่งนี้ก็จะคลาคล่ำและก็คึกคักไปด้วยพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวแวะมาทำบุญกันอย่างต่อเนื่องนะครับรายการเคยมีโอกาสได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวหลายๆท่านว่ารู้จักกับวัดแห่งนี้ได้อย่างไรบ้างก็ว่ามาเพราะด้วยบรรยากาศของทางวัดที่มีความสงบร่มรื่นตั้งอยู่บนเขารายล้อมไปด้วยแมกไม้บ้างก็ว่าเดินทางมาสะดวกสบายบ้างก็ว่ามาเพราะอยากจะมากราบขอพรพระตามความเชื่อความศรัทธาที่เล่ากันปากต่อปากในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าบ้างก็มาเพราะเคยได้ยินเกี่ยวกับตำนานและเรื่องเล่าที่ว่าวัดเขาดินในอดีตมีถ้ำวิเศษหรือมีความสำคัญในด้านประวัติศาสตร์ของพื้นที่ซึ่งที่นี่มีการค้นพบมณฑปร้าง ซึ่งปัจจุบันทางวัดก็ได้บูรณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เหนือสิ่งอื่นใด การที่จะทำให้วัดเป็นได้ทั้งศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน เป็นได้ทั้งแหล่งท่องเที่ยวในคราวเดียวกัน นอกจากจะอาศัยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนแล้ว ความมีวิสัยทัศน์ ความเป็นพระนักพัฒนาของท่านเจ้าอาวาสก็เป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่ง อย่างที่ท่านพระครูบรรพตภาวนานุสิทธิ์ ท่านเจ้าอาวาสของวัดเขาดินแห่งนี้ ท่านได้ยึดถือและก็ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง จนเป็นที่เคารพและก็ศรัทธาของชาวบ้านอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าจะเรามาดูประวัติศาสตร์ของเส้นทางของวัดนี้เนี่ยนะฮะคือถ้าผมถามกับชาวบ้านนะที่มีอายุอายุประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ปีเนี่ยนะท่านก็บอกจากประวัติศาสตร์แล้วก็มีอะไรที่จารึกไว้ที่วัดแห่งนี้เนี่ยนะก็เชื่อว่านะฮะก็มีมาพระเจ้าตากน่าจะจะเดินทางผ่านเส้นทางนี้นะ เดินทางทัพผ่านเส้นทางนี้นะฮะแล้วก็คงจะมีความสัมพันธ์หลายๆอย่างกับประวัติศาสตร์นะซึ่งเจ้าวาดเองเนี่ยนะฮะท่านก็เป็นคนพื้นที่ที่นี่นะฮะแล้วก็มีจิตใจอบอ้อมอารีนะฮะแล้วก็ดูแล ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านนะฮะพี่น้องประชาชนท่าน อย่างโรงเรียนที่นี่นะฮะงบของทางราชการเองเนี่ยก็มีไม่พอนะท่านก็สนับสนุนแล้วก็สร้างขยายโรงเรียนตลอดนะผมเห็นผมมาแล้วก็มามาเยี่ยมชมแล้วก็เห็นเห็นว่าท่านทุ่มเท ท่านกำลังกายกำลังใจถ้าจะดู ตัวเจ้าวาดเองเนี่ยนะขยันมาก
การจัดงานจัดกิจกรรมต่างๆของทางวัด นอกจากเราจะได้เห็นพลังศรัทธาของชาวบ้านแล้ว บ่อยครั้งที่เราจะได้เห็นภาพของเด็กๆ ได้เข้ามาร่วมทำบุญทำกิจกรรม ได้มาเรียนรู้ฝึกอบรมด้านคุณธรรมจริยธรรมอยู่เสมอ โดยเฉพาะจากเด็กๆโรงเรียนวัดเขาดิน ที่ท่านหลวงพ่อท่านได้ให้การช่วยเหลือและก็สนับสนุนในด้านต่างๆ มาตลอดนะครับ
ครับโรงเรียนของเราเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากทางวัดเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็อยากจะให้ ประชาชนเนี่ยได้เข้ามาร่วมทำบุญกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็วัดของเราเนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความ สนับสนุนจากผู้ที่มีใจบุญใจกุศลเนี่ยมาทำบุญกันมากมายเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วัดของเราก็เป็นวัดที่น่าจะมาท่องเที่ยวนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ เนื่องจากว่าเป็น วัดที่มีสถานที่ที่ตั้งที่ อยู่บนเนินเขาซึ่งหาไม่ได้นะครับในในตำบลในอำเภอบางปะกงของเราเนี่ยก็จะเป็นแห่งเดียวนะครับ ที่เป็นวัดที่สง่างามมีพระธาตุเจดีย์สวยงามอยู่บนเนินเขานะครับ
เห็นกิจกรรมดีๆแบบนี้ท่านใดที่มีเวลาว่าง ก็ลองแวะมาเที่ยวมาพักผ่อนที่วัดแห่งนี้กันได้นะครับ ซึ่งทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีการฝึกอบรมปฏิบัติธรรม ฝึกนั่งสมาธิพัฒนาจิตใจ และระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าธันวาคม ก็จะมีการจัดพิธีอุปสมบทหมู่ขึ้น รับรองว่ามาแล้วมีกิจกรรมที่เป็นมงคลกับชีวิต ให้เราได้ร่วมทำเยอะแยะอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับ
แหมน่าเสียดายจริงครับท่านผู้ชมเวลาในวันนี้หมดลงอีกแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องราวของวัดเขาดินยังมีต่อนะครับในสัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามชมกันนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับผ่านไปผ่านมาในถนนมอเตอร์เวย์นะครับผ่านมาที่ใกล้ๆจุดพักรถพักรถนะครับที่บางปะกงนะครับครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวัดเขาดิน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า ห้า